นายกรัฐมนตรีสั่งยกระดับการปฏิบัติการแก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเต็มที่ในช่วงสถานการณ์วิกฤต โดยให้ทำงานร่วมกันภายใต้ เก้า มาตรการ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงมาตรการแก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกระดับปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงสถานการณ์วิกฤตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้ทำงานผ่าน เก้า มาตรการ อาทิให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยทหารในพื้นที่ระดมกำลังลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงรวมถึงจับกุมและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้ที่ลักลอบการเผาทุกกรณีให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาตัดสิทธิ์การรับความช่วยเหลือต่างๆจากภาครัฐหากตรวจพบการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมของตนเองรวมทั้งให้เพิ่มความถี่ปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อป้องกันและบรรเทาสถานการณ์หมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ให้เพียงพอต่อการช่วยเหลือดับไฟป่าส่วนกรณีหมอกควันข้ามแดนขอให้กระทรวงการต่างประเทศยกระดับความร่วมมือเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านทั้งเมียนมาและสปป.ลาวให้ลดการเผาอย่างทันทีพร้อมตั้ง เค พี ไอ ให้ชัดเจนเป็นต้นด้านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวถึงผลการประชุมคณะกรรมการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศเพื่อความยั่งยืนวานนี้ว่าในการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือเป็นผู้รับผิดชอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและจริงจังส่วนเก้ามาตรการที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายนั้นสามารถดำเนินการได้ทันที
เรื่องที่ท่านนายกได้ประชุมนะเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ท่านก็สั่งว่าให้ศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยให้เปิดให้จังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบ โดยเฉพาะทางเหนือเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่รับผิดชอบในแปดจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยท่านก็กำชับว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและจริงจัง
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวย้ำว่าในการเปิดศูนย์ปฏิบัติการที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้จะพร้อมทั้งด้านยุทโธปกรณ์ยืนยันรัฐบาลจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อลดผลกระทบให้กับประชาชน
ศูนย์บริการที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะพร้อมนะครับยุทโธปกรณ์จากกองทัพบกกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมฝนหลวงเราพร้อมเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ทั้งหมดไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ทางรัฐบาลก็ทำให้ดีที่สุด
ขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะลงพื้นที่ติดตามระบบเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพกรณี พี เอ็ม สองจุดห้า ณ สำนักงานเขตสุขภาพที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่พร้อมย้ำว่าได้มีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลาโดยเน้นเฝ้าระวังห้าโรคสำคัญและพบบ่อยได้แก่โรคปอดยืดโรคผิวหนังโรคเยื่อบุตา ภาวะหอบหืด และโรคมะเร็งปอด ซึ่งเขตสุขภาพที่หนึ่งถือเป็นต้นแบบการนำร่องเฝ้าระวังโรคที่เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ใน แปด จังหวัดภาคเหนือ ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน